นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดผ่าน ยูทูบ โคนันเมืองไทยชี้แจงถึงกรณีเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่มีกระแสข่าวระบุว่าเตรียมปิดเพจเนื่องจากถูกกดดันพร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการปิดเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยังอยู่ ชมรมจะอยู่คู่กับผมไปผมตายเมื่อไหร่ถึงจะไม่มีเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายโดยรู้ว่าใครทำพร้อมทั้งจะไปพบกับพนักงานสอบสวนพระประแดงเราเดินหน้าไม่มีปิดจะปิดต่อเมื่อผมตายไปแล้วเท่านั้น ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า Facebook บัญชีผู้ใช้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ว่าชมรมขอประกาศปิดเพจในเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปเพราะเราถูกกดดันอย่างหนักและโดนกล่าวหาโดยไม่มีมูลความจริงโดนกลั่นแกล้งสารพัดจากฝั่งตรงข้ามที่เสียผลประโยชน์กล่าวหาว่าเราไปหลอกลวงเงินผู้อื่นทั้งๆที่เขาบริจาคให้ชมรมด้วยความสมัครใจเราไม่ได้เรียกร้องสักครั้ง ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ติดตามให้กำลังใจชมรมมาตลอด ทางชมรมจะยุติบทบาทวันนี้ครับ ก่อนที่จะทราบว่าเพจดังกล่าวเป็นเพจปลอม